ทานบารมี แล้วขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้กับตายายทั้งสองคน ที่เราเคยไปขโมยมะม่วงของท่าน ท่านจะได้รับหรือเปล่าเราไม่ทราบ แต่ที่รู้ก็คือรู้ว่าใจตัวเองสบายขึ้นท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายคงมีเรื่องติดข้องหมองใจอยู่หลายเรื่องที่ทำความผิด อย่ากลัว อย่ากลัวมันอาตมาไม่เคยกลัวความผิดอะไรนะในใจตัวเองแต่ก็อยากจะบอกท่านทั้งหลายให้เป็นกำลังใจว่า อาตมาไม่ได้ดีมาแต่เกิดหรอก เก่ง เรียนเก่ง ทำกิจกรรมก็เก่งแต่ไม่ได้หมายว่าเป็นคนดี หลายเรื่องหลายอย่างทำไปด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ แต่ณวันนี้บอกท่านทั้งหลายว่า อาตมามีศรัทธาอยู่เต็มหัวใจ อยากจะทำดีอยากจะเป็นคนดี อยากเป็นแบบอย่างที่ดี นะ ให้แก่ท่านทั้งหลายด้วยให้แก่ประชาชนให้แก่ประเทศชาติของเรา เพราะธรรมภาพเชื่อมั่น ว่าบุญความดีบารมีที่เราได้สร้างสมไว้เนี่ย นอกจากจะทำให้ปัจจุบันชาติของเราที่อยู่เนี่ยมีความสุขแล้วก็ยังหวัง หวังได้ตั้งธงได้ ว่าชาติหน้าและชาติต่อไปเนี่ย อาตมาภาพหวังว่าตนเองนั้นจะได้เกิดมาใน พุทธภูมิในที่ที่มีพุทธศาสนาตั้งอยู่ได้มีโอกาส ได้เรียนรู้ได้ปฏิบัติธรรมได้ฝึกฝนตัวเอง อยากให้ตัวเองเป็นคนมีใจให้เกิดมาชาติไหนก็ มาบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่น สภาพก็มุ่งมั่นอยู่อย่างนี้ทำอยู่อย่างนี้ หลายท่านก็คงเหนื่อยทุกวันก็บอกว่าหลวงพ่อสู้ไปนะเออ เป็นห่วงหลวงพ่อดูแลสุขภาพนะบางคนก็เข้ามากอดแข้งกอดขา นะ ผู้หญิงบางคนก็อยากจะใกล้แต่ก็เออใกล้แล้วก็ชื่นชมสภาพมานี่ก็รู้สึกดีนะและทุกท่านก็ มีความศรัทธา แต่ก็ขอบอกว่าสภาพมีความสุขดี ดูภายนอกอาจจะดูอิดโรยเหนื่อยล้า เหนื่อยมากจริงๆแต่มีความสุขมากยิ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันพิเศษมากที่ได้มาพบกับท่านทั้งหลาย จริงๆก็เสียดายเวลาที่ให้น้อยมากนะ จริงอาตมาภาพก็มีเวลาน้อยจริงๆก็ต้องรีบกลับไปทำพิธีหล่อระฆัง ท่านผู้ดำเนินรายการก็ บอกขอเมตตาสรุปนะฮะ ต่อไปช่วงตอบคำถามครับ นะอาตมาภาพก็คิดว่าสรุปแล้ว ชีวิตของเราเนี่ยนะฮะทุกคนเลย บำเพ็ญบารมีได้หมดสร้างบารมีแต่ขอให้มีวิธีการที่ถูกใช้วิธีการให้ดีเล็กๆน้อยๆก็บำเพ็ญไปเหมือนกับเราสะสมทรัพย์ สลึงหนึ่งห้าสิบสตางค์บาทนึงหยอดกระปุกลงไปบำเพ็ญบำเพ็ญก็ขอให้ท่านตั้ง ตั้งธงให้ถูกทิศถูกทาง แต่คิดว่าพวกเราในนี้ก็คงไม่มีใครผิดทางแล้วแหละนะ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ก็อยู่ที่ว่าเราจะเดินช้าเดินเร็วต่างๆกันไปตามกำลังที่เรามี ถ้าเรามีบารมีมากเราก็มีกำลังมากที่จะไปถึงปลายทาง ถึงพระนิพพานถึง ความพ้นจากทุกข์เนี่ยจะอยู่ที่กำลังแต่ละคนที่จะสะสม บารมีมันก็เหมือนพลังนั่นแหละนะ ไม่ได้ต่างกันมีบารมีมากก็ทำให้เราก้าวเดินได้เร็วมากการก้าวเดินได้เร็วได้ระยะทางมากก็ถึงจุดหมายปลายทางได้เร็วขึ้น แต่อย่างไรก็ตามขอให้ท่านทั้งหลายจงมีกำลังใจที่ เข้มแข็งและเชื่อมั่นว่าทางที่เราทั้งหลายได้ ยืนอยู่เนี่ยบนเส้นทางในทางที่เรากำลังเดินไปเนี่ยเป็นทางที่ ถูกที่สุดแล้วบนโลกมนุษย์ใบนี้นะครับ อาตมาภาพไม่เคย ดูหมิ่นดูแคลนศาสนาอื่นใดทั้งสิ้น เรียนรู้ศึกษาศาสนาทุกศาสนาในโลกมนุษย์นี้แล้ว นะ ก็ยังมองเห็นเพียงพุทธศาสนาของเราเนี่ยแหละ ที่เป็นสัจธรรมความเป็นจริง สอนให้คนไม่ยึดติดถือมั่น สรรพสิ่งทั้งหลายไม่มีอะไรเลยที่เป็น ของของเรา อาตมาภาพรู้เข้าใจและตระหนักในสิ่งเหล่านี้ อยู่ตลอดเวลา จึงปรารถนาที่ท่านทั้งหลายได้ดำเนินไปด้วยความ ถูกต้องชอบธรรมในเส้นทางนี้ หมั่นฝึกฝนหาโอกาสที่จะ ทำ สร้างความดีสร้างบารมีให้กับ ตัวของเราเองนะ เพราะศาสนาของเราเนี่ย ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่นะยังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง สิ่งที่เราต้องทำก็คือทำความเพียรครับความเพียร ไปศึกษาดูก็ได้ทบทวนดูก็ได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่ท่านจะเสด็จปรินิพพานท่านตรัสอย่างไร อาตมาภาพมองว่ามีอยู่แค่สามเรื่อง เรื่องแรกก็คือ สังขารไม่เที่ยง มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ให้เราท่านทั้งหลายตระหนัก เมื่อมันไม่มีความเที่ยงมีความเสื่อม ที่สุดมันก็ไม่มีตัวตนยึดติดถือมั่นไม่ได้ตัดตรงนี้ สองการประกอบความเพียรตราบใดที่เรายังไม่พ้นทุกข์ นะ ก็ต้องฝึกฝนประกอบความเพียรตัวเองไป แต่ที่สามก็คือเรื่องความไม่ประมาท เมื่อเรามีชีวิตอยู่เนี่ยต้องตั้งอยู่บนความไม่ประมาทตลอดเวลา อันนี้เป็น ความคิดของธรรมภาพที่ ได้พิจารณาดูว่าก่อนที่พระองค์ จะเสด็จดับขันธปรินิพพานเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญที่ท่านได้ตรัสเป็นปัจฉิมโอวาท อยากให้ทุกท่านทั้งหลายได้ไปทบทวนดู เรายึด ตรงนั้นไว้เป็นหลักในการพิจารณาด้วยนะ ถ้าเราตระหนักอยู่เสมอว่าสังขารมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาเนี่ย มันจะทำให้เรา เกิดความตระหนักว่าเวลาในชีวิตนั้นมันมีอยู่จำกัด เอาความแน่นอนอะไรไม่ได้เพราะวันนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่เราควรจะทำให้มันดีที่สุดทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในเรื่องของการสร้างความดีการสร้างบารมี ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะในการ บำเพ็ญคุณงามความดีสร้างบุญกุศลสร้างบารมีกับตนเอง ในช่วงนี้อาตมาภาพก็จะขอ ตอบคำถามสักสิบนาที นะ ก็เข้าใจว่าคงจะเป็นเวลาที่เขา ได้อนุญาตให้ไว้ ใครมีอะไรอยากจะถาม ถามเรื่องอะไรก็ได้ที่อาตมาภาพ <coughs> ตอบได้ก็จะตอบ ถ้าตอบไม่ได้ก็ในนี้มีท่านผู้รู้หลายท่าน อาตมาภาพดูแล้วว่า หลายท่านให้คำตอบกับท่านได้อย่างไม่ยากเลยได้ในนี้
กราบขอบพระคุณ ท่านเจ้าคุณอาจารย์นะครับที่ได้เมตตา